ว่าไงลูก เศรษฐี หนูชอบกิ๊บสีชมพูเหรอลูก เศรษฐีชอบกิ๊บสีชมพู ว่าไง อะพุงใครเนี่ยอะพุงเยอะเลย พุงเยอะเลย เอ๊ะ เศรษฐีพุงเยอะเหรอ
เอา
อะพุงเยอะเลย หืมหืมหืม นี่ นี่ ชอบเล่นกิ๊บสีชมพู ต้องเป็นสีชมพูเท่านั้นใช่ไหมลูก หืม
เอา ไม่มีปลาเปยให้กินแล้ว ไม่มีลูกไม่มี หนูจะกินไหน เดี๋ยวพ่อจะให้กิน